อ่ะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Kuhengontop นะครับขอโทษนะครับที่หายไปนานแล้วกิจกรรมแจกมาแล้วนะครับ100 กว่า sub แล้วนะครับขอโทษจริงนะครับที่หายไปเดือน2เดือนเลยนะครับยุ่งๆอยู่ครับช่วงนี้ยุ่งจริงจะซื้อคอมแล้วนะครับเดือนหน้าที่จะซื้อคอมเดี๋ยวมาจัดมาเล่นในคอมให้ดูนะครับเดี๋ยวมาฟาร์มทำคลิปกันต่อนะครับคลิปนี้มาแจกของก่อนนะครับคลิปนี้เราจะมาแจกศิลานะครับศิลาคี5 1.5 ไม่กันนะครับไอ้1.25นะครับไม่กันนะครับนี่ครับข้อมูลก็ตามในคลิปเลยนะครับผมกะโหลกเสาศิลานะครับเป็นศิลาธรรมดานะครับผมลาถือก็จะประมาณนี้นะนี่ครับจะเป็นไม้สนุกพลังแฝงนะครับพลังแฝงกะโหลกเสาศิลานะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกิจกรรมคือเดี๋ยวผมจะไปโพสต์ในกลุ่มมอร์แกนนะครับให้ทุกคนไปแคปหน้าที่ทุกคนกดติดตามช่องผมนะครับแล้วก็ไปเม้นลงในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดสินวันอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกในโพสต์นะครับในกลุ่มนะครับทุกคนแคปแล้วไปเม้นนะครับผมแล้วผมจะสุ่มให้ดูนะครับทำคลิปปล่อยออกมานะครับผมโอเคครับเดี๋ยวตัดไปดูวิธีการเล่นกิจกรรมกันเลยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราตัดมาอยู่ในภาพของ YouTube นะครับ จะสอนวิธีไปค้นหาช่องนะครับกดติดตามนะครับ นี่คือวิธีการทำกิจกรรมนะครับ พิมพ์ชื่อช่องเลยครับ Kuhengontop นะครับ ค้นหาเลยครับ ขึ้นมานะครับ แล้วกดเข้าไปในช่องนะครับ คนกดติดตามนะครับผม แค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็แคปหน้านี้นะครับ แคปเลยครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ไปเม้นในกลุ่มในเฟซนะครับผม อ่ะมาต่อจากที่เราไปกดนั้นมาแล้วให้เราแคปรูปแล้วมาเม้นเหมือนคนตามนี้นะครับผม อยากได้ก็มาเม้นเลยครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาติดตามครับ ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ใครที่ของานปลาดาวมารอสักครู่นะครับ ช่วงนี้มันหลุดบ่อยมากเลยครับ รออีกนิดนึงนะครับ ผมทำให้แน่นะครับผมทำได้หน่อยหนึ่งก็หลุดหลุดหลุดโอ้โหมันตัดหลายต่อเกินนะครับผมมันเลยแบบ ผมเลยแบบรอแบบช่วงที่แบบคนไม่มีนะครับต้องดึกๆครับ ผมก็ไม่ค่อยว่างในช่วงนี้ดึกๆโอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ตามชมด้วยนะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน